สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวแบบละเอียดของรถยนต์คันเล็กที่เต็มไปด้วยความสามารถและสไตล์ นั่นคือ Toyota Yaris Mini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และประสิทธิภาพการขับขี่ Toyota Yaris Mini ปี สองพันยี่สิบหก คือการตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถยนต์ขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายคล่องตัวในทุกสภาพการจราจรพร้อมทั้งยังใส่ใจในเรื่องของดีไซน์และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ภายนอกของ Yaris Mini รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบตัวถังเน้นเส้นสายที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กันชนหน้าและกระจังหน้าแบบใหม่ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของโตโยต้ารุ่นล่าสุดพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วที่ช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ของรถเล็กที่ไม่ธรรมดา ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris Mini รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนโดยเน้นความทันสมัยและใช้งานง่าย พื้นที่ภายในถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงตัดเย็บประณีตพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ให้คุณภาพระดับพรีเมียม มาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ให้ข้อมูลครบถ้วนและอ่านค่าได้ชัดเจน ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี ก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบครันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ในทุกการเดินทาง ขุมพลังของ Toyota Yaris Mini สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การขับขี่ของรถรุ่นนี้เน้นความนุ่มนวลและควบคุมง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีสภาพจราจรหนาแน่น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นในขณะเข้าโค้ง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยละเลยโดย Yaris Mini สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาและการจอดอัตโนมัติก็มีให้เช่นกัน ทำให้คุณสามารถมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออกนอกเมือง การใช้งานจริงของ Toyota Yaris Mini นั้นตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่ครบครัน ทั้งในด้านอุปกรณ์และการขับขี่ ไม่เพียงแค่ดีไซน์ที่ดึงดูดใจแต่ยังมอบความสบายในทุกการเดินทางด้วยช่วงล่างที่รองรับแรงสะเทือนได้ดี ภายในที่เงียบและเป็นฉนวนเสียงที่ดีเยี่ยม เมื่อขับบนถนนที่ขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและสบาย ระบบพวงมาลัยที่เบาและแม่นยำช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายโดยไม่ต้องออกแรงมาก อีกทั้งยังให้รัศมีวงเลี้ยวที่แคบ เหมาะกับการขับในเมืองแคบแคบหรือลานจอดรถที่มีพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ Yaris Mini ยังมาพร้อมเทคโนโลยีเชื่อมต่ออัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชันของ Toyota ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกหรือปลดล็อกรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ระบบนำทางแบบออนไลน์ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ก็มีให้ใช้ในบางรุ่นย่อย ถือเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของรถขนาดเล็กรุ่นนี้ ในเรื่องของความคุ้มค่า Toyota Yaris Mini รุ่น สองพันยี่สิบหก มีราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่จัดเต็มและยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง การบริการหลังการขายของ Toyota ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ผู้ใช้สามารถมั่นใจได้ว่าเมื่อซื้อรถไปแล้วว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีในระยะยาว โดยรวมแล้ว Toyota Yaris Mini สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวเล็กที่กำลังมองหารถยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดพลังงานและมีความปลอดภัยสูงแม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่เต็มไปด้วยออปชันที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกที่ดูมีระดับ ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือระบบความปลอดภัยที่ให้มาอย่างครบครัน ท้ายสุดนี้หากคุณกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ที่ครบเครื่องในทุกด้าน Toyota Yaris Mini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย และแน่นอนว่าการเป็นเจ้าของรถที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองได้ดีขนาดนี้ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาในอนาคตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ